อะไรลูก
น้ำตกก็เป็นกองปีเอง ก็มีน้ำตก
เขาเรียกกลองเหรอ
แล้วก็มีน้ำตกชั้นหนึ่ง
อ๋อ
น้ำตกชั้นหนึ่ง
เขาเรียกเป็นที่ทดน้ำหรือเปล่า
อืม
จะเดินไปเหรอ
แล้วป๊าป๊าเฮ้ยป๊าป๊าตรงนี้มันอันตรายใช่ไหม
ใช่
เราต้องไปที่ข้างบน มีคนมีใครอยู่นี่ มีตรงมีคนอยู่ แต่เราต้องถึงตอนมาเราเราต้องถึงตรงนั้น
ไป
ใกล้ๆก็ถึง ป๊าป๊าที่ตักอะ
<laughs> ชนอีกแล้ว
เจ็บเจ็บเจ็บโอ๊ย
หล่นไปแล้ว ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ที่นี่ที่การไฟฟ้า
อืม
ก็ทำหินถล่มออกไง
แล้วนี่คืออะไร
คือนี่คือหินกับทราย
เอามาทำอะไรอะ
เป็นทางกั้นนี่ล่ะ
ทางกั้น
อืม
กั้นอะไรอ่ะ
กั้นเทศกั้นเทศเทศไง แบบนะไปไหนนะโอ้ย
ปั้นเลย
จะ
ตลกเหรอ
จะจะ ป๊าป๊า
ครับ
ตรงนี้เขาทาสี
อืม
แล้วก็เขาทาสีนี้อันนึงที่เหลือ
กระโดดครับ ครับ เออ ไปมีอีกหลายลาย
มีหลายลายด้วย
อ่า
ดู นี่เขาอุ้มอุ้มอุ้มเห็นหนูไหม ป๊าป๊าอุ้มอุ้มอุ้มเห็นกระจกของหนูไหมเออเนี่ยตรงนู้นดีเลยเดี๋ยวไปทางนู้นดูไว้สิ ทางนู้นอะ
โอ้ยเหนื่อย
เหนื่อย